เป็นปลื้มไม่น้อยเลยนะคะสำหรับพระเอกหนุ่ม pong nawat กุลรัตนรักษ์ที่คว้ารางวัล The Most Notable Foreign Actor หรือรางวัลดาราชายต่างประเทศยอดนิยม ในงานทีวีดราม่าอวอร์ด 2012 ที่จัดขึ้นโดยสถานีโทรทัศน์อันฮุย ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ติดตามกันมาเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ โดยรางวัลนี้มาจากผลการโหวตส่วนหนึ่งของแฟนๆชาวจีน และอีกหนึ่งจากคณะกรรมการ ในบทบาทการแสดงในละครเรื่องค่าของคน ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์อันฮุย เมื่อกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งสามารถทำเรตติ้งสูงสุดในละครต่างประเทศที่เคยออกอากาศในประเทศจีนอีกด้วยค่ะ
การรางวัล The Most Notable Actor นะฮะ Foreign Actor นะครับก็คือรางวัลนักแสดงต่างชาติ เหมือนเขาเปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็นยอดนิยมเป็นแบบที่รู้จักมากที่สุดที่ประเทศจีนหมายถึงว่าเป็นนักแสดงต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศจีนเนี่ยแล้วมีผลงานที่นู่นแล้วก็คนชื่นชอบอะไรก็ขอบคุณมากครับเป็น 2 ปีติดต่อกันแล้วนะครับ ก็ ประทับใจทุกครั้งนะฮะเวลาไปประเทศจีนนะแฟนคลับมากมายเลยนะครับแล้วมาบางคนมาบ่อยจะเริ่มจำหน้ากันได้แล้วเริ่มคุยกันก็รู้เรื่องแล้วฮะ <laughs> จากภาษาจีนบ้างไทยบ้างครับก็ดีใจมากครับขอบคุณมากช่องขอบคุณอันฮุยด้วยนะฮะอันฮุยเว่ยชื่อการเชียร์อันฮุยเว่ยชื่อครับ